สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเปรี้ยวนานามอเตอร์คาร์เซ็นเตอร์จังหวัดหนองคายอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพามารีวิวพามาชมกับเก๋งอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันคันนี้เลยค่ะ Suzuki Ciaz เครื่อง หนึ่งจุดสองห้า จี แอล ค่ะ คันนี้นะคะรถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะพามารีวิวในส่วนกระจังหน้าของเขาเลยค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะเป็นสีโครเมียมค่ะ มาพร้อมสัญลักษณ์ Suzuki ให้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย คันนี้นะคะเขาแต่งสเกิร์ตมาให้แล้วค่ะ รอบคัน และไฟหน้าเขานะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของล้อคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อขอบ สิบห้า ค่ะ เป็นล้อกระทะค่ะ ยางปี สองพันสิบแปด ค่ะ และและขึ้นมาอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวเล็กๆ ให้ตรงนี้นะคะ ก็คือน่ารักจิ๋วๆมากค่ะ อย่างที่บอกนะคะรถรถ Suzuki Ciaz คันนี้เป็นรถทรงซีดานค่ะ เขาให้ความสปอร์ตหรูหรามากๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ มารีวิวในส่วนท้ายรถของเขากันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ และมาดูในส่วนท้ายรถของเขากันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ไฟของเขาเลยค่ะ ไฟของเขานะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ เป็นไฟแบบ สองชั้นมาให้แบบนี้เลย และมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะคะ และยังมีตัวหนังสือ Suzuki แล้วก็ Ciaz เคลือบสีโครเมียมให้แบบสวยๆแบบนี้เลย คันนี้นะคะยังติดสปอยเลอร์มาให้ และมีไฟเบรกดวงที่ สาม เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และคันนี้ยังสามารถเก็บของจุของได้อย่างจุกๆอีกด้วย เดี๋ยวเปรี้ยวจะเปิดให้ดูค่ะมาค่ะ ทุกคนมาดูกันใกล้ ๆ เลย นี่เลยค่ะทุกคน คันนี้นะคะเขาสามารถเก็บของได้อย่างจุใจมากๆ และยังสามารถเก็บกลิ่นอาหารไม่ให้ไปรบกวนภายในห้องผู้โดยสารได้อีกด้วย คือคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยเวลาแบบไปตลาดไปช็อปซื้ออาหาร อาหารคาวอาหารสดอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีกลิ่นใช่ไหม แต่ว่าคันนี้คือกลิ่นเขาเนี่ยจะไม่ไปรบกวนภายในห้องผู้โดยสารแน่นอนค่ะ และรีวิวภายนอกกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวภายในห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารคันนี้นะคะ เขาเป็นระบบไฟฟ้าแล้วค่ะรอบคัน และคันนี้นะคะเขายังเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของคอนโซลหน้าของเขาเลยค่ะ คอนโซลหน้าของเขานะคะ มีความเป็นสี two-tone ค่ะ สีดำตัดกับสีโครเมียมให้แบบนี้เลยค่ะ และมาดูในส่วนเครื่องเสียงนะคะ เขาเป็นเครื่องเสียงที่สามารถเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม และ ซี ดี ได้ มี เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ไว้ให้เชื่อมตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน คันนี้นะคะยังมีปุ่มไว้ปรับระดับแอร์ได้ด้วยค่ะ ปรับได้ปกตินะคะ คือใช้งานได้แบบง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วมาดูในส่วนของพวงมาลัยเลยนะคะ เขาเป็นพวงมาลัย power ค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้าน จับง่ายขับคล่องแน่นอนค่ะ และคันนี้นะคะเลขไมล์เขานะคะ วิ่งมาแค่ หกหมื่ มื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ วิ่งมาน้อยมากๆ และในคันนี้นะคะเขายังมีไฟลูมด้านบนสามารถเปิดปิดได้อย่างปกติด้วยค่ะ และสว่างด้วยนะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวห้องผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ ว่าเขาจะได้นั่งได้กว้างขนาดไหนคะเดี๋ยวตามมาเลยค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็พื้นที่ดูกว้างมากๆเลย และ legroom นะคะ มีที่ว่างไว้ให้เหยียดขาเนี่ยเยอะมากเห็นไหมคะทุกคน ส่วน headroom ด้านบนนะคะ ก็ดูสูงค่ะทำให้นั่งไปแล้วคือไม่อึดอัดเลยและหัวไม่ชนนะคะ นี่เปรี้ยวสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะทุกคนไม่ไม่ไม่ชนเลย และสำหรับคันนี้นะคะเขาเป็นเบาะหนังค่ะทำความสะอาดง่ายมากๆเลย และมาดูในส่วนตรงนี้กันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขามีที่วางแก้วน้ำให้อีกด้วย และสามารถวางแขนเวลาเดินทางไกลๆก็อ๋อไม่แขนอะไรประมาณเนี้ยก็ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ มาค่ะ รีวิวทั้งภายในภายนอกกันหมดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปบอกรายละเอียดสรุปราคาราคารถคันนี้ด้านหน้ากันเลยค่ะ และราคารถคันนี้นะคะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองค่ะ และก่อนปล่อยรถนะคะ ทางร้านเรายังมีบริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะ เปลี่ยนไส้กรอง เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ พร้อมเช็คช่วงล่างถ่วงล้อให้จากศูนย์บริการแท้เลยค่ะ ทางร้านเรายังมีบริการหลังการขายให้อีก สาม เดือนนะคะ ดูแลพวกระบบเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ระบบแอร์ ระบบไฟ และระบบเครื่องเสียงค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถทักแชท add ไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ แอดมินทุกคนรอตอบอยู่นะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ